ยิ่งเราโตขึ้น เรายิ่งเข้าใจเกมของชีวิตมากขึ้น สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ลองมาฟังเรื่องนี้กันดูนะคะว่า ยิ่งเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น เราก็จะยิ่งเข้าใจเกมของชีวิตมากขึ้น เกมในที่นี้ก็คือการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน ชีวิตคนเราเมื่อเราเจริญเติบโต ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ การใช้ชีวิตในแบบของผู้ใหญ่ มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิด ยิ่งเราโตขึ้น เราก็จะรู้สึกว่า เราจะมีความรับผิดชอบ และความรับผิดชอบก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ตามอายุของเรา การใช้ชีวิตในรูปแบบของผู้ใหญ่ อะไรอะไรก็ดูยากขึ้น เราต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ทำอะไรคนเดียว กินคนเดียว อยู่คนเดียว สุดท้ายแล้วตัวเราเองนั่นแหละ ที่ต้องกับเผชิญกับปัญหา ด้วยตัวของเราเอง วันนี้ The Diary Pim มีข้อคิดในการใช้ชีวิต พอเราโตขึ้น เราก็เริ่มที่จะเข้าใจชีวิตมากขึ้น ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตของคนเราก็แค่นี้เอง ลองไปฟังกันนะคะ เมื่อเราเจริญเติบโตขึ้น เราจะรู้สึกว่าเวลาในชีวิตของเราลดลงไปทุกวัน ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด และเมื่อเวลาผ่านไป เราไม่สามารถที่จะทวงคืนเวลาที่เสียไปได้เลย อย่าได้กระทำความผิด หรือทำผิดเรื่องเดิมเป็นครั้งที่สอง เพราะว่าเรื่องที่เราพลาดไปแล้วครั้งแรก เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ เพราะเราไม่มีโอกาสให้แก้ตัว เพราะฉะนั้นแล้ว เราอย่าได้กระทำผิดพลาดในครั้งที่สอง เมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าหากเราเปรียบอายุเป็นเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราใช้ชีวิตไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราควรเลิกคิดเสียดายอดีต เลิกคิดถึงเรื่องราวอดีตต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เลิกโหยหาอนาคตที่ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ ให้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วทำให้มันดีที่สุด อดีตเป็นตัวกำหนดอนาคต หากมีอนาคตที่ดี ก็จงทำชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุด ผลจะออกมาเป็นยังไง เป็นแบบไหนก็เท่านั้น คิดเสียว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ยิ่งเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าความสุขไม่ได้เกิดจากว่าเรามีเท่าไหร่ แต่ความสุขของเราอยู่ที่ว่าเราพอได้เมื่อไหร่ ถ้าเราคิดว่าเราเพียงพอแล้ว เราพอแล้ว แค่นี้พอแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนอะไรอีก ยิ่งเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคนเราเมื่อมีพบก็ต้องมีจาก มีพราก มีลา เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องเกิดขึ้นกับเราทุกคน ไม่จากเป็นก็จากตาย ยังไงก็ต้องพลัดพรากจากกันอยู่ดี สักวันหนึ่งไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้า แต่อยู่ที่ว่าจะจากเร็วหรือช้าก็เท่านั้นเอง ยิ่งเราโตขึ้น เรามีอายุเพิ่มมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา เราอย่าได้ไปคิดมาก เพราะเราไม่รู้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่ ทำให้ดีที่สุดแล้วปล่อยวาง คำว่าปล่อยวางอาจจะเป็นคำที่พูดง่ายๆ แต่ทำยากที่สุด แต่ถ้าเราหมั่นฝึกจิตใจให้รู้สึกปล่อยวางอยู่บ่อยๆ ทำมันบ่อยๆ ถ้าเราทำได้ ชีวิตคนเราก็จะมีความสุขที่สุด ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเรา ไม่ยึดติดว่าร่างกายนี้เป็นของเรา บ้านของเรา รถเป็นของเรา จากใหม่ก็ต้องเป็นเก่า จากเก่าก็ผุพังไปในที่สุด และดับสลายไปในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรจะจีรังยั่งยืน ยิ่งเรามีอายุเพิ่มมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าในเรื่องของความรัก ความรักของเราไม่จำเป็นต้องเลิศเลอเพอร์เฟกต์ แค่รับข้อเสียของกันและกันได้ เข้าใจกัน ไม่นอกใจกัน ซื่อสัตย์ต่อกัน เป็นกำลังใจให้กันและกัน ในวันที่ใครบางคนอ่อนแอก็เพียงพอแล้ว และอย่าคาดหวังอะไรมาก ยิ่งถ้าเราคาดหวังไว้มากเท่าไหร่ เราก็อย่าลืมเตรียมความผิดหวังไว้มากเท่านั้นด้วย เพราะอะไรอะไรก็ไม่แน่นอน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เราเปลี่ยน เขาเปลี่ยน โลกเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปเสมอ มันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไม่คาดหวังก็เท่ากับเราจะไม่ผิดหวัง ยิ่งเราโตมากขึ้น เรามีอายุมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนสนิท มิตรสหาย คนรัก ต่างทยอยจากเราไปทีละคนสองคน ทยอยจากเราไปเรื่อยๆ บางคนจากเป็น บางคนจากตาย มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้น มันถามไถ่ เป็นห่วงเป็นใยกัน มันทำดีต่อกันเข้าไว้ เมื่อจากกันจะได้ไม่ต้องเจ็บปวด จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจ เสียดาย หรือรู้สึกผิด รู้สึกเสียใจในภายหลัง เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่า เราจะไปก่อน หรือใครจะไปทีหลัง แล้วเรามานั่งเคาะบอกรักกันที่ฝาโลง ซึ่งมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ยิ่งเราโตมากขึ้น เรามีอายุมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าเรามาตัวเปล่า จากไปก็ตัวเปล่าเช่นกัน ตายไปเราก็ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปได้เลย เงินทองมากมาย ทรัพย์สมบัติต่างๆ ที่ตอนเป็นมนุษย์เราแย่งกัน จะเป็นจะตาย พี่น้องฆ่ากันเพื่อแย่งสมบัติ สุดท้าย ตายแล้วเราก็ไม่ได้เอาอะไรไปสักอย่าง ยกเว้นบุญและบาป เพราะฉะนั้นหมั่นทำความดี ใช้ชีวิตให้มีความสำคัญ มีความกตัญญูกตเวที ต่อบุคคลที่มีบุญคุณต่อเรา คอยเรียนรู้ มีความรับผิดชอบ หมั่นสร้างแต่คุณงามความดี ท้ายที่สุดแล้ว คุณงามความดีเหล่านั้น ก็จะทำให้ผู้คนยังคิดถึงเรา ดังคำประพันธ์กาบยานีสิบเอ็ดที่ว่า พฤษภพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา คำประพันธ์จากเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉัน ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส ซึ่งมีความหมายว่า พฤษภหมายถึงวัว กาสรหมายถึงควาย กุญชรหมายถึงช้าง นรชาติหมายถึงมนุษย์ อินทรีย์หมายถึงร่างกาย แปลความหมายได้ว่า แม้นวัวควายและช้าง สัตว์เหล่านี้เมื่อตายไปแล้วก็ยังมีเขาวัวเขาควาย ช้างก็มีงาให้เหลือไว้ใช้ประโยชน์ตั้งมากมาย แต่เมื่อมนุษย์ตายจากไปทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายก็สูญสลายไปพร้อมกับคุณงามความดี ความชั่วที่ยังคงปรากฏอยู่ในโลกใบนี้เพื่อให้ผู้คนจดจำ ชีวิตคนเราก็วนเวียนอยู่แบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวก็เช้า เดี๋ยวก็เย็น วนไปวนมา แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือร่างกายและความรู้สึกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เราเริ่มรู้สึกแก่ขึ้น เราเริ่มเหี่ยว เราไม่สวยเหมือนแต่ก่อน เราเรี่ยวแรงอ่อนลง ช้าลง เรามีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนไปตามวัฏฏะสงสาร คือการเวียนว่ายตายเกิด ไม่นานแล้วนะคะ สักวันเราก็จะจากกัน อะไรที่วางได้ก็ควรจะปล่อยวาง อะไรที่ทิ้งได้ เราก็ควรจะทิ้งมันไป อย่าหอบ อย่าหาม อย่าแบก ให้เราระลึกถึงความตายให้เป็น หากวันนั้นมาถึง เราจะทำอย่างไร ถ้าเรายังคงแบกรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ายังคงแบกไว้ จิตคงวนเวียนอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหน หากปล่อยวางก็อาจไปที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิม คนเรามาเมื่อพบก็เพื่อลา คนเราลาก็เพื่อจาก คนเราจากก็เพื่อจดจำ ไม่ยึดติด แต่เราเป็นเพียงความทรงจำที่ดีของกันและกันเสมอ The Diary Pim ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจเพื่อนๆ หมั่นทำความดี คิดแต่สิ่งที่ดีๆ พูดในสิ่งที่ดี หมั่นสะสมความดีไว้ เพื่อตัวเราเอง ไม่คิดเบียดเบียนคนอื่น เชื่อว่าทุกๆความดีที่เราได้ทำไว้ แม้นจะไม่ให้ผลในปัจจุบันทันตาเห็น แต่ก็เชื่อเถอะนะคะว่า สิ่งที่เราได้ทำไว้จะไม่สูญเปล่า ความดีที่เราทำไว้จะค่อยปรุงแต่งให้จิตใจของเราดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา The Diary Pim ขอฝากกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันทุกๆวันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีวันที่ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ